สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เจ้าของวันเกิดไหน จะรวยเปี้ยง หรือได้นับเหรียญมาใช้ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดดวงการเงิน ประจำวันเกิดกันค่ะ ในครึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เรามาดูกันว่าใครจะได้รวยเปรี้ยง และใครจะได้นับเหรียญมาใช้ค่ะ ตามมาเช็คสถานะการเงินช่วงครึ่งเดือนหลังกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่วันเกิดแรกเลยค่ะ นั่นก็คือ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การเงินก็ยังโฟลไปได้ค่ะ แม้จะเหนื่อยแบบหืดขึ้นคอ นั่นคงเพราะความเป็นคนขยันขันแข็งของตัวคุณเอง ไม่เลือกงาน มีแล้วก็รู้จักประมาณ เก็บออมไม่ใช้จ่ายเกินตัว ยังไงก็ไม่ยากจนแน่ๆค่ะ หรือหากติดขัดก็ยังพอมีคนให้การช่วยเหลือท่านอยู่นะคะ มาถึงวันเกิดที่สองค่ะ นั่นก็คือ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ จะเป็นช่วงที่คุณจะค่อนข้างเสียเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่น หรือทำบุญทำทานอยู่บ่อยๆนะคะ แสดงว่าตัวคุณมีกินมีใช้ มีแบ่งไม่ขัดสนค่ะ ด้วยอานิสงส์แห่งการเป็นผู้ให้ จึงส่งผลให้ แม้ว่าบางทีการเงินจะสะดุด ก็พร้อมมีคนให้การช่วยเหลือและอุปถัมภ์นะคะ มาถึงท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าหืดขึ้นคอ ต้องระวังการจับจ่ายใช้สอยให้มากๆ แล้วก็อย่าพยายามเป็นหนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะรับผิดชอบไม่ไหว จนอาจติดแบล็คลิสต์ หรือมีปัญหาตามมาภายหลังก็ได้ค่ะ มาถึงท่านที่เกิดวันพุธนะคะ จะเป็นช่วงที่ดูเหมือนเห็นอะไรก็อยากช็อปไปซะหมด อยากจ่ายอยากได้ เรียกได้ว่าเฟิร์มนู่นนี่นั่นแบบทีๆ ยังไงก็ช็อปเอาแต่พอดีก็พอนะคะ ตอนนี้มีก็ต้องรู้จักเก็บออมเอาไว้บ้าง จะได้ไม่ลำบากในอนาคตค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณจะพยายามเก็บออมมากเป็นพิเศษ เหมือนจะมีการเตรียมตัวไว้เพื่ออนาคตบางอย่าง เช่น เตรียมซื้อบ้านใหม่ รถใหม่ หรือแต่งงาน เหมือนมีเป้าหมายอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่ามันดีทั้งนั้นละค่ะ ที่รู้จักคิดถึงอนาคต รู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานไว้แบบนี้ก็ดีแล้วนะคะ วันเกิดถัดไปคือ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ เรียกได้ว่ามีกินมีใช้ เหลือเก็บไม่ขาดสน แถมก่อนหน้านี้คุณยังวางแผนมาดี ทำให้มีทุนสำรองก้อนใหญ่ ส่งผลให้ไม่ลำบากอะไรอย่างใครเขา หรือถ้าติดขัดก็ยังมีคนเป็นแบ็คพร้อมให้ความช่วยเหลือค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้จะรู้กิน รู้ใช้ รู้เก็บ แถมยังเหลือเผื่อแผ่ทำบุญ สงเคราะห์ดูแล ทำนุบำรุง พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ ได้ตามเหมาะสมอีกด้วยค่ะ แบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอนาคตไม่ตกอับแน่ๆ เพราะคุณรู้จักเป็นผู้ให้ และก็มีความกตัญญูด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงเจ้าของวันเกิดไหน ที่มีเกณฑ์รวยเปี้ยง หรือว่ามีเกณฑ์ได้รับเหรียญมาใช้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ